สวัสดีครับ นี่คือ Samsung A53 5G นะครับ เปิดกล่องมา มีเครื่องครับ ซื้อมาวันพุธ ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย แค่เปิดดู นิดๆหน่อยๆ นี่เป็นเครื่อง ข้างในก็เป็นคู่มือ ส่วนตัวนี้ คืออะแดปเตอร์ ที่ได้ซื้อต่างหาก 490 บาท แล้วก็ ตัวนี้ นี่ครับ แกะมาแล้ว เป็นแบบนี้ครับ สีดำ 25 วัตต์ ตัวนี้เป็นสายนะครับมากับตัวเครื่องนะครับ เป็นสีขาวมันควรเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าเครื่อง ผมเป็นสี ดำ Awesome Black นะครับ ตรงนี้ก็มี เมื่อเปิดดูในกล่องก็จะมี เข็มจิ้มซิม ข้างในก็จะมีคู่มือ ตัวเครื่อง โทษที่ไม่สะดวกนะครับเราถ่ายคลิปอยู่ เราจะเปิดเครื่องให้ดู เก็บตัวนี้ก่อนนะครับ พลาสติก นี่ตัวเครื่อง ยังไม่ได้ใช้ เปิดมาก็ติดตั้งนิดๆหน่อยๆมาแล้วครับ รอสักครู่นะครับ ซื้อมาเนี่ยต้องอัปเดตซอฟต์แวร์บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เครื่องใหม่ต้องใช้เวลานานแป๊บนิดหนึ่งนะครับ แต่พอใช้นานเข้านานเข้าก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แบตตัวนี้อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ที่ชาร์จ 25 วัตต์ นะครับ ที่ชาร์จตัวเนี้ย ซื้อต่างหากนะครับ ราคา 490 บาทของแท้นะครับ เสียอย่างเดียวคือว่า ไอตัวเสียบมันเนี่ยเป็น กลมๆนะครับเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนรุ่นเก่านะครับ น่าจะเป็นของนอกนะครับนี่ครับเปิดเครื่องมาแล้วครับ นี่ครับ เครื่องมาเป็นแบบนี้ครับ โอเค จะสไลด์ขึ้นดู แบบนี้ครับ ที่ผมเพิ่งโหลดมานะครับ นิดหน่อยๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้อะไรมาก แต่คลังภาพก็ยังไม่มีนะครับ ซื้อมือหนึ่งนะครับ จาก Shopee เงินผ่อนด้วย 12 เดือน นี่ครับ ตามนี้นะครับ ข้อมูลเครื่อง เครื่องนี้ยังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เพราะซิมอยู่เครื่องที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับ นี่ครับ ชื่อรุ่นครับ หมายเลขเครื่องนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ นั่นดูข้อมูลแบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์ เป็น Android 12 นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือว่า เกี่ยวกับเครื่องนี้ คือ 1 เครื่องนี้มีน้ำหนักขึ้น เพราะแบต 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ต่อมาคือว่า พวกแอปนะครับ แล้วก็ถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะครับ สีหน้าจอสดเกินไปนะครับ ครับ อันนี้ผมก็เปิดให้ดูนะครับ ใครที่สนใจก็ไปซื้อได้นะครับ ที่ Shopee นะครับ หรือซื้ออยู่ที่ร้านก็ได้นะครับ ก็ซื้อมาครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเข็มถาดใส่ซิมจะเล็กลงนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่นะครับว่าใส่ยังไง โอเคครับ อันนี้คือซิม dtac นะครับ เวลาใส่นะครับ ให้หันหน้าอย่างนี้ขึ้นนะครับ ใส่ตรงรูมันนะครับ ตรงรูของสล็อตนะครับ ห้ามคว่ำนะครับ คว่ำไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับการใส่ SD card นะครับ คือว่าสล็อตใส่ซิมเนี่ย มันจะสั้นลงนะครับ ถ้าอยากได้อันยาวๆใส่ซิม 2 ด้วยกับ SD card ด้วยก็ต้องไปซื้อมาอีกต่างหากนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ย จะใส่ 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าเป็นซิมนะครับ ซิมการ์ด ด้านหลังจะเป็นซิม 2 กับ SD card นะครับ รวมกันนะครับ ซิม 2 กับ SD card นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแยกใส่ซิม 1 ซิม 2 SD card ก็ต้องแยกนะครับ ซื้อต่างหากนะครับ ไม่ใช่ว่าหาทางใส่ให้ได้นะครับ ไม่ดีนะครับลำโพงเครื่องนี้จะเป็น Dolby นะครับ มี 2 ตัวนะครับ ข้างล่างตัวหนึ่ง ข้างบนจะแยกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย A53 5G เนี่ย ไม่มีตัว เขาว่าเป็นตัวเสียบรูหูฟังนะครับ ข้างล่างก็ไม่มีนะครับ ช่องเสียบที่ชาร์จเป็น Type C ข้างบนนะครับ ไมค์ตัดเสียงครับ แต่ไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ เพราะว่าทาง Samsung รุ่นนี้รุ่นแรกนะครับ ที่ให้ใช้หูฟังไร้สายนะครับ ตามจริงก็เริ่มมาตั้งแต่ A52 นะครับ ประมาณ A52s 5G นะครับ ก็นี่ก็คือเครื่องคร่าวๆครับ เพิ่งได้มาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่ารอติดฟิล์มกับเคสอยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าตำหนิก็คือสายชาร์จนะครับเนี่ยทุกรุ่นนะครับ ทุกสีเลยนะครับเนี่ยสีขาวครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ ถ้าซื้อสีอื่นก็สีขาวผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ทีนี้ผมซื้อสีดำแกะกล่องมาสายชาร์จสีขาวนะครับ แล้วก็ยังต้องไปซื้อไอ้อะแดปเตอร์อีกนะครับ 490 บาทของแท้นะครับ ถ้าซื้อตอนนี้ซื้อที่ Power Buy นะครับ ศูนย์ Samsung ไม่มีขายครับ ก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ A53 5G นะครับ ใช้ถ่ายรูปอัดวิดีโอนะครับ เป็นเหมือนอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า แล้วผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้แกะกล่องให้ดูนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากถามก็ถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ